ครับ ไปเดิน เดินไปทุ่งหญ้าไปหาอะไรนะ ไปดูอะไร
ดูเปล่าดูใช่รูเปล่า
ฮะ
ไม่ชูเปล่าใช่รูเปล่าไม่ใช่รู
ใช่อะไร
ไม่ใช่รู
ฮะ
ไม่ใช่รู
ไหนดูหน่อยดอกไม้อ่ะ
ใช่นะ
นั่นไงดอกไม้ไปดูดิ
โอ้อะไรนี่
ดอกไม้ไง
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหนเศษไม้
มัน อันนี้อะไรเนี่ย มาดู นี่
ไม่รู้ไป
ไม่รู้อะ
เออ ไม่รู้เลย
อะไรที่เออนะ
คิดออกแล้วเหรอ
เออ
อืม มาดิเร็วๆจิ้งจกเราไปดูดิโอ้สวยมาก
จิ้งจก นี่ นี่แน่เลยนะ
เออ action เอกเจ ดูอะไรคะหญ้าใช่ไหมเนี่ยหญ้าสวยมาก สวยค่ะ ไปเดินไปดูอะไรคะ สวัสดีค่ะพี่น้องกัน
โอเคนะ
ไปไหนคะ
ไปดูนะค่ะกินนะ
ไหนไปดูนกที่ไหน
ไปดูนะที่นู่นค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่นู่น
เดินไหนไม่เอา
พ่อมีนกไหม
ฮะ
พ่อมีนกไหม
ไหนนก เดินไปดิ เดินไปดูอยู่ตรงไหน นกอยู่ตรงไหนคะ ไหนไปดูพาเพื่อนไปดูนกดิ ไหน
พ่อไปดูนะ
นู่น
ฮะ
นกอยู่นู่นน่ะ
ไม่อยู่นู่น
เออ แล้วตกหลุม
ถูกถูกมา
นู่นไปดูอะไรจิงจกตุ๊กแกอยู่นู่นไป ไปดูไป ไหนบอกเพื่อนเพื่อนไปดูอะไรนะ
ก็ไปดูเจอไปดูตะขาบ
ไปดู ไปดูอะไรคะ
ไปดูตะขาบค่ะ
ตะขาบที่ไหนคะ
ขาบที่นู่น
ที่นู่นเลยเหรอ
ใช่
ไหนเดินไปดิ
เคเล่เลย
เหรอ เคเล่เลยเหรอ มันคืออะไรเคเล่
มือ มือที
ฮะ
มันขาบ
ที่ไหนวะน่ะ ขี้หมาน่ะ นู่น <laughs> นี่ไง ไหนว่า
นี่ดูนี่
เออ นั่นน่ะขี้หมา
นะ
เออ มา ไปดูอะไรอีก
ไปดูที่จบปั๊มปั๊ม
เหรอ อันนี้อะไรต้นอะไรเนี่ย
ก็อะไรไม่รู้อ่ะ
ไปดูดิ
เจอดอกไม้
ต้นกล้วย
กล้วยเหรอ
โอ้ต้นกล้วย
ใช่เนาะ
ใช่
สวยมากเลยเนาะเอาไปกินเนาะ
สวยมากเลยเหรอคะ ฮะ
เอาไปกินดอกไม้เนาะ
เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปกิน เอาไปกินเลย
เหยียบขี้หมาป่ะน่ะ ไปเดินไป